สวัสดีค่ะ รักแท้ทุกคนค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบจุดศูนย์หนึ่ง นาทีนะคะ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เหนื่อยมากไหม ถ้ามีใครมาถามเราแบบเนี้ย ทุกๆวันก็คงดีเนาะ เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหมวันนี้ มีใครทำอะไรให้ไม่สบายใจหรือเปล่า อยากจะเล่าอะไรให้ฟังบ้างไหม ถึงที่ทำงานหรือยัง คิ้วแปลกๆ กินข้าวหรือยัง มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีงานอะไรใหม่ๆไหม ห่มผ้าหนาๆนะ กินเยอะๆนะ จะได้แข็งแรง พักผ่อนเยอะๆนะ จะได้มีเรี่ยวแรงไปทำงานต่อ เชื่อว่าหลายคนนะคะ เวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์อะ เพื่อนๆเนี่ยเป็นคนแบบนี้แหละ คนที่บุคลิกดูภายนอกดูจะแข็งๆ แต่ว่าข้างในแบบ ละมุนอ่อนโยนอะ รักดีๆแบบนี้ใครก็ต้องการใช่ปะคะ ตอนนี้กำลังสู้อยู่กับอะไรหรือเปล่าคะ กำลังสู้อยู่กับความรู้สึก และข้อเท็จจริงอะไรของหัวใจตัวเองอยู่หรือเปล่า ในเรื่องราวชีวิตของตัวเองอยู่หรือเปล่าคะ เพื่อนๆเนี่ย เหนื่อย เหนื่อยเนาะ กว่าจะสำเร็จ ทุกๆเรื่องเลย ไม่ได้มีอะไรที่ได้มาง่ายดายเลย เหน็ดเหนื่อยกว่าคนอื่นเขา ลำบากกว่าคนอื่นเขา แต่ก็ไม่ได้ย่อท้อ ตอนเนี้ย ถ้าหันไปกอดใครสักคนได้อะ ขอกอดเขาเลยนะ <laughs> การกอดมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่มัน มันได้ฮีลใจอะเนาะ พอดีวันนี้จะไม่สบายหน่อยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องการอะไรมากหรอก ขอแค่ได้ซบอิงไหล่ใครสักคน แน่ ชื่อเพลงก็มา ขอแค่มีใครสักคนที่ นั่งฟัง นั่งเงียบๆ นั่งโง่ๆอยู่ด้วยกัน ไม่ต้องอะไรมาก เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่ได้จ่ายพลังงานชาร์จแบตชีวิตชาร์จแบตหัวใจให้กันและกัน พอใจที่มีเธอไม่มีอีกแล้ว ใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว ในสักวันหนึ่งเพื่อนๆก็จะมีรักแท้ รักแท้ที่เป็นของเพื่อนๆจริงๆอ่ะ ที่เกิดมาเพื่อกันจริงๆอ่ะ ที่เขาก็รอเพื่อนๆ และเพื่อนๆก็ทำงานรอเขาอยู่ มันเหนื่อยมากตอนนี้รู้ว่าเพื่อนๆเหนื่อยมากอยากต้องการใครสักคน ใครสักคนที่เป็นคนพิเศษ ช่วยให้เหงาที่มีได้จางหายไป เชื่อว่า หลายคนรอมาตั้งนานรอมาทั้งชีวิตแล้ว ถ้ารออีกหน่อยอะแล้วเจอใครคนเนี้ย ที่เขากำลังมุ่งหน้ามาเนี่ย คนดื้อๆคนเนี้ย คนที่ยอมหักไม่ยอมงอคนเนี้ย คนที่เป็นสายไฟคนเนี้ย คนที่ชีพจรลงเท้าคนเนี้ย ที่เขากำลังเดินทางมาหาเพื่อนๆน่ะ ไม่จำกัดเพศนะคะ เพื่อนๆไปไปสลับกับฝั่งเพศเอาเองนะคะ อันนี้เป็นพลังงานที่จอยพูดไปตามหน้าไพ่นะคะ แล้วก็บวกกับการมโนมโน <laughs> เขาคนนี้ไม่ว่าจะหญิงหรือชาย เขาแตกต่างจากเพื่อนๆค่ะ อยู่ต่างถิ่นต่างแดน มันมีความแตกต่าง แตกต่างแบบยากเหลือเกินอะ แล้วในความรักของระหว่างเพื่อนๆกับเขาอะ มันจะมีอุปสรรค หรือมันได้มีอุปสรรค เขาก็เป็นคุณจริงเหมือนกันนะ จริงๆเขาก็เป็นสาย สายไฟเหมือนกันแหละ สายไฟแบบผู้ดีอ่ะ ดูดิเขาเป็นอัศวิน เผลอๆเป็นชาวต่างชาติก็ได้ ต่างถิ่นต่างแดนต่างวัฒนธรรม ต่างครอบครัว ต่างการเลี้ยงดู รู้สึกว่าเพลงอาจจะดังไปแต่ว่า ไม่รู้ขี้เกียจเดินไปลดเสียงอ่ะ โทรศัพท์อีกเครื่องนึงมันอยู่ไกล กาลเวลาไม่อาจหมุนหัวใจ เปลี่ยนไปจากเธอ คงเป็นไปไม่ได้ เพื่อนๆรักใครสักคนรักฝังใจฝังแน่นฝังลึก รักทั้งรักทั้งเกลียด ทั้งรักทั้งโกรธ ทั้งรักทั้งห่วง ทั้งรักทั้งรอ มันเหนื่อยมากเหลือเกินกับความรักที่ผ่านมา หนึ่งแหละด้วยความแตกต่างมันทำให้เราต้องปรับต้องจูน มันปรับกันไปมันก็ทะเลาะกันไปมันก็ต้องแบบ ฉุดกระชากลากดึงกันไป มันก็มีใครสักคนคนหนึ่งที่ชอบควบคุมความสัมพันธ์เหลือเกินอ่ะเอาแต่ใจ เป็นเขาหรือเปล่า ไอ้คนยอมก็ยอมยอม ไอ้คนควบคุมเอาแต่ใจคนบงการก็เอาแต่ใจแล้วก็บงการอยู่นั่นแหละ เป็น narcissist อะ ชอบให้ทำตามใจ เอาจริงนะคะ ในความสัมพันธ์น่ะ อาจจะเป็นเพื่อนๆก็ได้ที่เป็นหนึ่งในไม่กี่คนในชีวิตของเขาอะ ที่ต้องใช้คำว่าทนเลยแหละ ทนอยู่กับเขาได้อะ คนอื่นอาจจะมองเข้ามาแล้วเห็นเพื่อนเห็นมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยทนกับเขา แต่เพื่อนๆไม่ได้รู้สึกว่าเพื่อนๆทนกับเขานะในระหว่างความสัมพันธ์น่ะ เพราะอะไรคะ เพราะเวลาที่เพื่อนๆรักใครสักคนน่ะ เพื่อนๆจะทุ่มเท ทุ่มรัก ทุ่มใจ ทุ่มกาย ให้ทุกอย่างเท่าที่จะให้ได้ ยอมทุกอย่างเท่าที่จะยอมได้ แม้ว่าเพื่อนๆไม่ใช่คนที่จะยอมใคร แต่เพื่อนๆก็ยอมเขา รักเขาอะ รักเขา ไม่ว่าจะมีใครมา มาทำให้ใจของเพื่อนๆสั่นคลอนสั่นไหว เพื่อนๆมันโคตรนักเลงเลยอะ ใจ ใจแบบไม่เปลี่ยนอะ อะไรที่มันหล่อหลอมให้เพื่อนๆเป็นคนรักเดียว รักเดียวใจเดียว รักจริงได้ขนาดนี้คะ เพื่อนๆเติบโตมายังไงอะ ทำไมถึงได้เป็นคนรักเดียวใจเดียวได้ขนาดเนี้ย ถูกเลี้ยงดูด้วยอะไร อันนี้มุกนะคะ ห้ามโกรธ ห้ามโกรธ ถ้าโกรธงอนด้วย
ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทน
ถ้าเพื่อนๆ เหนื่อยอะ เหนื่อยก็พักเนาะ อะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิด ทำดีที่สุดแล้วนี่ The Chariot โอ้โห ไม่ ไม่ที่ มันสุดอะ อืม แล้วถ้ากดคนคนนั้นน่ะนะ คนอีกคนนึงอะ คนที่ไม่ได้คุยกันแล้ว หรือว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ คนที่แบบ คนที่ทำให้หัวใจเพื่อนๆพังอะ บทที่จะนิ่ง ก็นิ่งขั้นสุด
แม้จะนอน
ก็ไม่เอาอะไรเลย
ฉันมีแต่เธอ
แต่ถ้าบทที่จะฮึดแล้วก็
ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้
ใครก็ฉุดเขาไม่ได้ จะไม่ได้ร้องไห้นะทุกคนจะทาตา มีบางคนบอกว่าแม่หมออย่าร้องไห้ จะไม่ได้ร้องไห้นะ จะทาตาจะเอาอันวิ้งวิ้งอ่ะ ก็มาทาตรงนี้ มาทาตรงนี้ คือก็แต่งหน้าไม่เป็น แต่ก็ แต่ก็อยากแต่งอ่ะ อยากสวยอ่ะ ทำไมอ่ะ
วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ
สิ่งต่างๆในชีวิตของเพื่อนๆที่แบบ ต้องใช้คำว่าดึงดันเนาะ เพราะเพื่อนๆเป็นคนดื้อ สายรั้นเราอะคนที่มานั่งดูอะ รั้นรั้นตัวพ่อรั้นตัวแม่ เคยเตือนไม่ฟังต้องเจอต้องเจ็บด้วยตัวเองต้องรั้นต้องพยายามต้องสู้ด้วยตัวด้วยตัวเองบทเรียนด้วยตัวเอง สู้ แล้วเพื่อนๆเคยถามตัวเองแน่ๆเลยแหละว่า แล้วเมื่อไหร่กูจะสำเร็จกับเขามั่งวะ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้พอดีมันถึงสิบ สิบนาทีแล้วมันก็ตัดไปแล้วจะก็ต้องอัดใหม่ ก็คือเพื่อนๆต้องเคยถามตัวเองแน่ๆเลยถามดินฟ้าอากาศถามใบไม้ก็ได้ถามรวงข้าวก็ได้ว่าเมื่อไหร่กูจะสำเร็จวะแม่งโคตรเหนื่อยจังเลยทรมานจังเลยเนี่ยพยายามสุดๆแล้วนะเนี่ยแบบมาพยายามมานานแล้วทำไมแบบ เฮ้ยทำไมไม่สำเร็จสักทีนี่ไง คลิปคลิปนี้มาบอกเลยคะ ทุกการเหนื่อยของเพื่อนๆเนี่ยทุกการพยายามของเพื่อนๆเนี่ย ทุกการทุ่มเททุ่มใจทุ่มกายทุ่มรักของเพื่อนเนี่ย ไม่มีวันที่จะ สูญสลายมาลายสิ้นไปแบบ ไม่ได้กลับคืนนะ ไพ่หนึ่งเหรียญ ประสบความสำเร็จพรใดที่ปรารถนาร้องขอประสบความสำเร็จ เพราะอะไรคะ เพราะว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ตกอยู่ในสถานการณ์อันเลวร้ายยังไงเพื่อนๆไม่เคยสูญสิ้นศรัทธาในการที่จะเชื่อมั่นในคุณงามความดีเลย เงินซื้อเพื่อนๆไม่ได้นะ จะเอาเงินมาซื้อเพื่อนๆเพื่อที่จะแลกกับความสุขสบายเพื่อที่จะต้องต้องต้องทิ้งใครสักคนหนึ่ง ที่เขาเป็นดั่งดวงใจเขาเป็นดั่งลมหายใจของเพื่อนๆเนี่ย เป็นคนที่เพื่อนๆรักเขาอะ คิดเหรอว่าเงินจะซื้อเพื่อนๆได้อะ แถมคนคนนั้นจะต้องหน้าหงายตอกโดนตอกกลับไปอะดีว่าแบบ เอาเงินมาซื้อเพื่อนๆอะ เพราะอะไรคะ ยากกว่านี้ยากกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาอะ เพื่อนๆก็จะทำให้สำเร็จ ไม่ว่าจะไกลสักแค่ไหน ไม่ว่าจะยาวนานสักเพียงใด ไม่ว่าจะเหนื่อยไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรมาขัดขวางเพื่อนๆไม่ได้จำกัดอายุไม่ได้จำกัดเพศ ใจของเพื่อนๆเนี่ยเขาเรียกว่าใจเพชร มันโดนแผดเผามันโดน มันโดนตีมันโดน มันโดน ซ้อมมันโดนบททดสอบมานักต่อนักตั้งเท่าไหร่แล้วกว่าจะมาเป็นหัวใจเพชรอะหัวใจแกร่งอะ แค่อุปสรรคเบาๆอะ แค่การนินทาเหรอ แค่การใส่ร้ายป้ายสีเหรอ คิดว่าจะทำให้เพื่อนๆสั่นคลอนได้เหรอ ไม่มีทาง โอเคใช่ ภายใต้ความ ภายใต้ความที่แบบทรงอำนาจดูเหมือนไม่แคร์ใครเป็นอัศวินเป็น The Chariot ดูไม่ไม่แคร์เงียบ นิ่งกวนติงอ่าไม่สนโลก แต่เพื่อนๆเสียใจนะ ข้างในเพื่อนๆแตกสลายนะ แต่เพื่อนๆไม่ยอมแพ้หรอก จะยอมแพ้ให้กับแค่คำคนเหรอ จะยอมแพ้ให้กับคมคำคนดูถูก คำคนติฉินนินทา คำคนใส่ร้ายป้ายสีเหรอ ในเมื่อถ้ามันไม่ได้จะเป็นความจริง ถ้ามันไม่เป็นความจริงเพื่อนๆยิ่งไม่แคร์ และถ้าเกิดว่ามันเป็นความจริง เพื่อนๆน้อมรับนะ แต่เพื่อนๆก็ดื้อไง ก็จะแถ ก็จะเถียงว่า เออฉันก็มีเหตุผลของฉันแหละที่ฉันทำแบบนี้ ฉันก็เป็นแบบนี้ ฉันก็อย่างนี้อย่างนี้ ฉันถึงได้ทำ ก็เถียงอยู่นั่นแหละ มันน่าไง มันน่าหมั่นไส้ให้คนอื่นเขาหมั่นไส้ไง แล้วนี่ไงคะ ท้ายที่สุดก็สำเร็จ หนึ่งเหรียญก็มา หรือเขาคนนั้นนะ เขาคนที่อยู่แดนไกลอ่ะ เขาคนที่เป็นพวกอึนๆอ่ะ ทะมึงทึงอ่ะ เขาคนที่แบบ เพื่อนๆเคยเหนื่อย สร้างแต่ปัญหาอะรายนั้นน่ะ ให้เพื่อนๆต้องแบบ เฟดตัว คือต้องแยกจากกันต้องเลิกกันนะ เขาจะกลับมาขอโทษ จะกลับมาขอโอกาส ใครโทรเข้ามาเนี่ย จอยไม่ จอยขออนุญาตนะคะทุกคน จอยก็มีงานประจำ ทุกคนมีงานประจำ มาตรงนี้ จอยถือว่า จอยเคยรอดตายมาแล้วครั้งหนึ่งอะ พูดเลย ชีวิตนี้ขอให้ได้ ได้ทำอะไรเพื่อโลกใบนี้ คือจบแค่นั้นแหละ ไม่ได้ต้องขอเยอะ ส่วนเงินรายได้ ถ้าได้ ถ้าดี โอเคดี อยากได้ เพราะว่าอยากจะเอามาใช้จ่ายมาจุนเจือครอบครัว และไม่ ไม่รับดูดวงส่วนตัว เพราะหลายพลังงานจอยไม่ไหว จอยรับไม่ไหวจริงๆ จะเป็นคนที่แบบ ถ้าดูคือดูให้แบบ จะต้องอ่านให้ จะต้องพยายามหาทางช่วย จะต้องแบบ คือมันเป็นการแสเกินไปหรือเปล่า จะก็ไม่รู้ แต่จะมีความรู้สึกว่าจะเหนื่อยอะ แล้วปีนี้จะแบบ ก็พยายามที่จะทำบุญด้วยการถวายผ้าไตร สิบห้า ผืนแล้ว แล้วก็ ร่วมเป็น เจ้าภาพร่วมถวายพระผ้าอะไรนะ สบายห่มผ้าพระประธานเนี่ย สี่ผืนแหละ ปีนี้ร่วมงานกฐินด้วย แล้วใครที่โทรเข้ามา จอยไม่รับสายนะ แล้วใครที่ทักเข้ามา คนนั้นคนนี้ มีทักเข้ามาให้เอาเบอร์ให้คนนั้นคนนี้ แต่ไม่ได้อยากจะถึงขั้นกฎมงกฎหมายหรือว่าอะไรการบล็อกอะไรยังไงกันนะ คือแบบ อยู่กันชิวๆเหอะ เราได้เกิดมาร่วมโลกแล้ว เราไม่รู้ว่าใครผ่านอะไรยังไงมา มันไม่มีใครรู้ว่าใครผ่านอะไรมา แล้วมันไม่มีใครรู้ว่าใคร dark กว่าใคร ใครดำกว่าใคร ใครหิน ใครแกร่งกว่าใคร ในเวทีนี้เราไม่ต้องมาวัดกันหรอก แต่ว่าเราเคารพสิทธิ์ของซึ่งกันและกัน ทุกคนเข้ามาเป็นลูกเพจที่น่ารัก เป็นกัลยาณมิตรที่น่ารัก บางรายมาก่อกวนทำให้รู้สึกว่าอยากให้อารมณ์ดีกันไป คือแล้วแต่สไตล์ของใครของเรา จะไม่ได้ซีเรียสนะ บางคนมาหยอดมาอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือมามาหยอกแหละแบบ คือมาหยอก คือจอยภาคภูมิใจนะตอนเนี้ยจอยเป็นจอยเป็นหนึ่งตัวอย่างบอกเลย จอยเป็นหนึ่งตัวอย่างที่
เจอจุดหมาย
โดนทิ้งอะ
เมื่อมีเธอ
แต่จอยกลับมาเป็นเป็นอะไรที่มีคุณค่าต่อโลกใบนี้ มีท่านผู้หญิงท่านผู้ชาย มีความรักเพศที่สาม มาเม้นส่งข้อความมาหา ขอบคุณมาก คลิปนี้ตรงใจคลิปนี้อยากได้คำตอบพอดี ได้กำลังใจมีกำลังใจแล้วแบบหากำลังใจจากใครไม่มี อยู่กันนานๆนะนั่นนี่นู่น
เข้าใจ
รู้ไหม
ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ
บางคอมเมนต์มันก็ซึ้งอ่ะ แบบจะเป็นคนที่แบบ เอออินนะ บางคอมเมนต์ก็แบบ โอ้โห คนคนหนึ่งที่แบบ ที่มีความรักกี่ครั้งอ่ะ ก็ไม่ได้สมหวังอะ แล้วแบบมันมีทำคลิปขึ้นมา มันเป็นพลังงานค่ะทุกคน จอยไม่ได้ดูแม่นดูอะไรหรอก มันเป็นพลังงาน แล้วเราก็จอยก็พูดไปตามหน้าไพ่ แล้วพอดีเพื่อนๆก็เป็นพลังงานที่ตรงกับไพ่พอดี มันก็เลยดึงดูด ว่าเออแบบอะไรที่มันตรงกันเหมือนกับพลังงานเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเข้ามาดูมันก็เลยแบบเออตรงมั้งหรือ แต่จอยก็คือขอให้มันเป็นมุมดีๆที่เพื่อนๆได้ ขอให้มันเป็นแง่คิดดีๆ มันเป็นการเตือนสติ มันเป็นการยับยั้ง จอยไม่อยากให้เพื่อนๆเป็นโรคซึมเศร้า เพราะจอยเป็นโรคซึมเศร้า จอยไม่อยากให้เพื่อนๆคิดดิ่ง ต้องแบบคิดสั้น เพราะจอยเคยคิดสั้น
เหมือนคน
จอยไม่อยากให้เพื่อนๆท้อ เพราะเวลาจอยท้อแล้วจอยไม่รู้จะไปคุยกับใคร
ไม่ต้องการใคร
เราก็ไม่ได้ต่างกันหรอก ไอ้พวกปากแข็ง ไอ้พวกปากดี พวกปากไม่ตรงกับใจ ใช่ปะล่ะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอะที่ปรารถนาสำเร็จแน่นอน อาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะ แต่สำเร็จนะ ยินดีด้วยนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ย จอยก็แบบจริงๆ จอยไม่ได้อยากเปิดไปอีกแล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่งดงามมากๆเลยอะ เพื่อนๆคู่ควรกับสิ่งที่เพื่อนๆเหน็ดเหนื่อยแล้วทุ่มทุ่มใจทุ่มความอุตสาหะมาทั้งชีวิตอะ คือง่ายๆเลยเหนื่อยมาทั้งชีวิตอะ สักวันหนึ่ง ขอให้เชื่อมั่นนะคะทุกคน เหนื่อยยังไงก็ตามนะ สู้ไปด้วยกัน สรรสร้างจรรโลงโลกใบนี้ให้น่าอยู่ไปด้วยกัน มีอีกหลายชีวิตที่เขาไม่มีใครเลย ที่เขาหันไปทางไหนเขาก็ไม่มีใครเลย ที่เขากำลังเหงากำลังเศร้าอยู่อะ ไม่แน่ว่าเขาอาจจะมาเจอคลิป แล้วเขามาเจอคอมเมนต์ดีๆของเพื่อนๆทุกคนที่แบบให้กำลังใจกัน โลกของเรามันจะน่าอยู่มากมายแค่ไหนอะ ในสถานการณ์ที่มันแบบยากลำบากอะที่มันเกิดความท้าทายอะ เป็นแสงสว่าง เอาความดีงามประกาศให้กับโลกใบนี้ได้รับรู้นะคะ ไม่ว่าเขาจะรับ เออ ใคร จอยก็พูดไปเรื่อย ทุกๆอนูในพื้นที่ของชีวิตเราอะ พื้นที่ตรงไหนที่มันยังจะต้องซ่อมแซม เราเอาความดีตรงนี้ไปอุด เราเอาน้ำใจตรงนี้ไปอุด เราเอาออร่าตรงนี้ไปอุดช่วยกันคนละไม้คนละมือ โลกเรามันจะได้น่าอยู่มากขึ้นนะคะ อีกหน่อยนึงเนาะ ไม่ได้ดราม่านะ แต่วันนี้ไม่ค่อยสบาย แล้วแบบไม่รับสายนะ แล้วไม่ต้องมาส่งข้อความ อย่างนั้นอย่างนี้เด้อ ไม่เอา คุยกันดีๆ จอยไม่ จะเป็นดาวด่านะจริงๆ ไม่อยากด่า เขากำลังวางแผน ไม่รู้แหละใคร เพราะมันจะสิบนาทีละ มีคนอยากมาหานะ เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ เพราะคิดถึง เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ที่ เอ็นดู หนู เอ็นดูช่องนี้ นะคะ จุ๊บจุ๊บ
นานเท่าไร